สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มากับเราตอนนี้ อยากให้เธอหามุมที่สบายที่สุด จะนั่งก็ได้ จะนอนก็ดี เอาแบบที่หัวใจเธอรู้สึกปลอดภัยที่สุดนะ ขอให้เธอค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลึกกว่าที่เคย แล้วค่อยๆ ผ่อนมันออกมา ช้า มาก ให้ลมหายใจพาเรากลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวเราเองคนนี้ วันนี้ไม่ว่าวันเธอจะเป็นยังไง ดีใจที่เธอยังอยู่ตรงนี้ ดีใจที่เรายังได้หายใจด้วยกันอีกวัน
อ่อนโยนกับตัวเอง ตอนนี้อยากให้เธอรู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา วันนี้เหนื่อยก็พักได้ คิดมากก็ปล่อยลงบ้าง ใจล้าก็แค่ยอมรับว่าล้า มันไม่ได้แปลว่าอ่อนแอเลยนะ ตัวเราก็เหมือนหัวใจเล็กๆก้อนหนึ่ง ที่แค่ต้องการการกอดจากตัวเราเอง ลองลูบบกตัวเองเบาๆ หรือวางมือบนหน้าอกข้างซ้าย รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจไหม มันทำงานให้เธอทุกวัน ไม่เคยหยุด ไม่เคยบ่น และมันแค่ต้องการให้เธอใจดีกับตัวมันหน่อย
ดีใจที่ยังมีลมหายใจ ทุกลมหายใจของเธอ คือสัญญาณว่าเธอยังมีสิทธิ์เริ่มใหม่ ยังมีสิทธิ์รักตัวเอง ยังมีสิทธิ์เลือกเส้นทางใหม่ ยังมีสิทธิ์เติบโต และยังมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ลมหายใจของเธอไม่ต้อง perfect ไม่ต้องสวย มันแค่ต้องอยู่ และตอนนี้มันอยู่กับเธอจริงๆ อย่าให้ใคร including ตัวเอง พรากความภูมิใจนี้ไปนะ เธอมีลมหายใจ และนั่นมากพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดี
ปล่อยความกังวล เธอรู้ไหม ความกังวลหลายอย่าง มันไม่ได้เป็นความจริงซะหน่อย มันเป็นแค่เรื่องที่สมองชอบเล่นใหญ่ ตอนนี้ลองจินตนาการว่า ความกังวลของเธอเป็นเหมือนเมฆสีเทาก้อนหนึ่ง ลอยอยู่บนฟ้าเหนือหัว เธอไม่ต้องไล่มัน ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องสู้ แค่ดูมันเฉยๆ ปล่อยให้มันลอยผ่านไป เพราะเมฆไม่เคยอยู่บนฟ้าเดิมตลอดไปหรอก เธอไม่จำเป็นต้องแก้ทุกเรื่องวันนี้ บางเรื่อง เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเบาลงเอง บางเรื่อง เดี๋ยวเวลาแก้ให้ บางเรื่องไม่ใช่ของเธอด้วยซ้ำ ขอให้เธอวางลงได้เท่าที่วางได้ ไม่ต้องหมด แค่นิดเดียวก็ถือว่าก้าวแล้ว
วางใจและไม่คิดมาก ตอนนี้เราอยากชวนเธอวางความคาดหวังลง ไม่ใช่เพราะไม่ควรหวัง แต่เพราะหัวใจของเธอควรได้พักบ้าง ลองบอกตัวเองในใจว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้ฉันจะใจดีกับตัวเองกว่านี้ ฉันไม่ต้องควบคุมทุกอย่างก็ได้ ฉันวางมันลงชั่วคราวได้ ฉันปลอดภัยแล้ว ความคิดมากไม่ใช่ปัญหา มันคือสัญญาณว่าเธอใส่ใจ แต่คนที่ใส่ใจมากๆ ก็ต้องการการพักมากเหมือนกัน ไม่ต้องคิดถูกทั้งหมด ไม่ต้องตัดสินใจให้ถูกเสมอ วันนี้ขอให้เธอเลือกรักใจตัวเองก่อน แล้วสุดท้ายทุกอย่างจะค่อยๆ คลิกเองในจังหวะของมัน
กอดตัวเองด้วยถ้อยคำดีๆ ตอนนี้ ลองหลับตาหรือมองจุดหนึ่งเบาๆ ให้เสียงนี้เป็นเหมือนผ้าห่มบางๆ คลุมหัวใจเธอไว้อีกชั้นนะ อยากให้เธอลองฟังคำพวกนี้ เหมือนเป็นเสียงของตัวเธอเองพูดกับตัวเอง ขอบคุณนะ ที่ยังพยายามอยู่ทุกวัน หนูเก่งแล้ว มากพอแล้ว เธอไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นหรอก วันนี้เหนื่อยก็โอเคนะ ไม่เป็นไร ฉันรักเธอนะ ในแบบที่เธอเป็นนี่แหละ คำพูดพวกนี้ ฟังบ่อยๆ แล้วมันช่วยจริงๆ นะ ไม่ใช่เพราะคำมันวิเศษ แต่เพราะหัวใจของเธอ เชื่อในความอ่อนโยนเสมอ
ก่อนเราจะจบตอน ขอให้เธอหายใจเข้าลึกที่สุดของวันนี้ แล้วผ่อนออกยาวๆ ตอนนี้ เธอคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกดดัน วันนี้แค่ได้หายใจ ก็คือความสำเร็จหนึ่งแล้ว ขอให้คืนนี้เธอนอนหลับสบาย ขอให้พรุ่งนี้มีเรื่องดีๆรอเธออยู่ และขอให้เธอจำไว้อย่างหนึ่ง เธอมีค่ามากกว่าที่เธอคิด และเธอสมควรได้รับความอ่อนโยนตั้งแต่ลืมตาตื่น จนหลับตาในตอนกลางคืน เราภูมิใจในตัวเธอนะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ใช้ชีวิตให้ดีนะคนเก่ง White Hat.